สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่ วันนี้เราพบกันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันเจนสมจันทร์จรุงวัฒน์เช่นเคยค่ะ เริ่มต้นเช้านี้พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนที่โคราชก่อนเลยนะคะ กล้องหน้ารถจับนาทีที่กระบะยางแตกและพุ่งข้ามเลน ไปชนประสานงากับกระบะอีกคันค่ะ ไปดูนาทีนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะจะเห็นว่ากระบะคันที่ถูกชนไม่มีทางที่จะหลบเลี่ยงอุบัติเหตุนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจู่ๆกระบะจากทางฝั่งนู้นยางแตกก็เลยเสียหลักพุ่งข้ามเลนมาชนอย่างจัง ภาพหลังจากชนแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าหน้ารถทั้งสองคันนี่คือพังยับเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็มีคนแถวนั้นที่วิ่งเข้ามาช่วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุรนารายณ์บริเวณแยกบ้านขามตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาตอนประมาณ 11:40 น.เมื่อวานนี้พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็เร่งช่วยเหลือคนเจ็บค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 คน หนึ่งในนั้นอาการสาหัสด้วยนะคะ ทั้งหมดถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลโนนไทยสำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็ค่อนข้างชัดค่ะว่ากระบะคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยวิ่งออกจากแยกไฟแดงได้ประมาณ 200 เมตร ก่อนที่จะมีกระบะอีกคันวิ่งพุ่งข้ามเลนมาชนประสานงานกันอย่างจังหลังเกิดอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรบนถนนสุรนารายณ์ทุกช่องจราจรเป็นเวลานาน 20 นาที เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะคะ และหลังจากเคลียร์พื้นผิวถนนเสร็จก็ได้เปิดให้รถสัญจรตามปกติค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับรถยางแตกเหมือนกันเกิดขึ้นบนถนนบางนาตราดฉะเชิงเทราแต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะรถยางแตกเนื่องจากว่าตกหลุมหลังจากที่ฝนตกแล้วทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่นะคะไม่น่าเชื่อว่าภายใน 2 นาทีเนี่ยมีรถยางแตกถึง 3 คันค่ะ หลุมนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้ลึกนะคะแล้วก็เล่นมาอยู่กลางถนนรถวิ่งมาเร็วๆตอนถนนมืดๆเนี่ยหลบไม่ทันหรอกค่ะแต่ละคันพอขับรถไปบนหลุมเสียงนี่คือดังตึ้มเลยจุดตรงนี้คือถนนเทพรัตน์บางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่ 40 ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราและก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปนะคะพอนักข่าวได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถหลายคันยางแตกก็ไปตั้งกล้องถ่ายซึ่งก็ได้ภาพจังหวะที่รถเก๋งคันหนึ่งตกหลุมนี้อย่างจังจนทำให้ยางหน้าฝั่งซ้ายแตกเลยค่ะแต่ว่าคนขับก็ยังสามารถประคองรถเข้าข้างทางได้ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าภายในเวลาแค่ 2 นาทีเท่านั้นเนี่ยมีรถยางแตกไปถึง 3 คันและจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีที่ยางแตกไปเป็น 10 คันแล้วนะคะแต่ล่าสุดนักข่าวได้ประสานไปที่หมวดทางการบางปะกงค่ะก็ให้นำเจ้าหน้าที่เข้ามาซ่อมแซมหลุมดังกล่าวชั่วคราวโดยเจ้าหลุมนี้ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ที่ฝนตกหนักแทบทุกวันค่ะ ตามกันต่อกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วนะคะหลังจากที่ผู้ว่าสระแก้วขึ้นป้ายประกาศให้ชาวกัมพูชา170ครอบครัวที่มารุกล้ำพื้นที่บ้านหนองจานออกจากพื้นที่เมื่อวานนี้ค่ะก็มีชาวกัมพูชาที่ระดมมวลชนมาก่อความวุ่นวายจนต้องมีการเสริมกำลังเข้าควบคุม ที่บริเวณหลักเขตแดนที่ 46 บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่ามีชาวกัมพูชาเป็นร้อยคนเลยนะคะ ถือไม้ท่อนยาวแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ มากดดันเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย แล้วก็ตะโกนขับไล่ทหารไทยให้ถอนกำลังออกไป พวกเขาอ้างว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของเขาค่ะ แล้วสถานการณ์ก็บานปลายถึงขั้นที่ชาวกัมพูชาที่อ้างว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยเข้ามาผลักอกทหารไทยจนเซถลากันไปหลายคนแต่ทหารไทยก็ยังอดทนอดกลั้นที่จะไม่ตอบโต้นะคะ แต่ก็มีบ้างที่ใช้มือผลักออกไป จากนั้นเพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์หน่วยเฉพาะกิจที่ 12 ได้ประสานไปยังทหารของฝ่ายกัมพูชา ให้มาควบคุมประชาชนของตัวเองไม่ให้มากระทำการยั่วยุทหารไทย แต่ยิ่งทหารไทยอดทนมากเท่าไหร่กัมพูชาก็ไม่เลิกราค่ะ มีการปรับกลยุทธ์นำเด็กและผู้หญิงมายืนแถวหน้าเพื่อปะทะกับทหารไทยและนอกจากนี้ก็ยังมีการปิดถนนหมายเลข 58 ฝั่งกัมพูชา เพื่อเกณฑ์คนที่สัญจรไปมาให้มาร่วมยั่วยุเจ้าหน้าที่ไทยด้วยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าฝั่งไทยเราเน้นการสกัดกันชน กดดันเชิงจิตวิทยา ไม่ให้มวลชนเข้าถึงเครื่องกีดขวาง จนกระทั่งเกือบช่วงเที่ยงๆอะค่ะ ทุกอย่างก็เข้าสู่ความสงบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ลงพื้นที่หนองจานเพื่อติดตามการรังวัดชี้เขตที่ดินของชาวบ้านด้วยนะคะแล้วก็ไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการของกองกำลังบูรพาที่จังหวัดสระแก้ว ท่านแม่ทัพภาคที่ 1 บอกแค่สั้นๆค่ะ บอกว่าเราไม่ต้องไม่หลงกลพวกเขา เพราะว่าเขาต้องการให้เราเป็นผู้กระทำเราต้องแยกผู้นำกัมพูชาออกจากประชาชนให้ได้ แต่ถ้ามีการข้ามแดนเข้ามาเขาโดนแน่ เพราะเราจะรักษาอธิปไตยของเราไว้อย่างเต็มความสามารถไม่ให้ใครมารุกรานโดยเด็ดขาด แต่ขณะเดียวกันนะคะ ฝั่งกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชา ได้ออกแถลงการประท้วงการดำเนินการของรัฐบาลไทยกรณีบ้านหนองจาน ก็มีการอ้างว่าสร้างความยากลำบากต่อชุมชนชาวกัมพูชาค่ะ เรื่องนี้ทางคุณนิกรเดชพลางกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าการดำเนินการและมาตรการต่างๆของทางราชการในพื้นที่เป็นความจำเป็นในการเสริมสร้างความมั่นคง ความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่อธิปไตยของไทยเป็นไปตามกฎหมายและหลักสากล มีกระบวนการที่ชัดเจนแล้วก็มีการบอกล่วงหน้ารวมถึงทุกขั้นตอนได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบจากศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และเห็นชอบจากสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศ จึงขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชา ยุติการปลุกระดมประชาชนหรือกระทำการใดๆที่เป็นอุปสรรคต่อการลดความตึงเครียดและการหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ แล้วจริงๆการปลุกระดมให้มีการชุมนุมประท้วงยังถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง GBC เป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบไม่สร้างสรรค์และไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนด้วย นี่ก็คือในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ทีนี้เราข้ามไปดูทางฝั่งของสุรินทร์บ้างหลังจากเกิดเหตุยิงปะทะกันก็มีภาพความเสียหายที่ไม่เคยเปิดเผยอีกเยอะเลยค่ะอย่างเมื่อวานนี้นักข่าวไปที่วัดไทยนิยมในตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับปราสาทตาควายแต่ว่าไม่ใช่พื้นที่ทางทหารก็ถูกกัมพูชายิงปืนใหญ่ใส่ทำให้กุฏิอเนกประสงค์หลังใหญ่ได้รับความเสียหายเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นฝาผนังหรือว่าหลังคาก็เรียกได้ว่าเละไปหมด ทางด้านพระวรจักรเขมวีโรท่านเล่านะคะบอกว่าวันเกิดเหตุมีกระสุนใหญ่มาตก2ลูกทำให้วัดเสียหายหนักอย่างที่เห็นบรรดาพระก็ต้องย้ายไปจำพรรษาที่อื่นตอนนี้เหลืออยู่แค่2รูปเฝ้าวัดส่วนการซ่อมแซมทางอบต.บักใดเพิ่งจะเข้ามาสำรวจความเสียหายเบื้องต้นให้ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ระหว่างการจัดสรรงบประมาณมาช่วยเนื่องจากว่าวัดไม่มีงบที่จะซ่อมแซม ขณะที่ถ้าเราไปดูทางด้านเพจกองทัพบกทันกระแสนะคะได้เปิดเผยผลการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากบ้านของชาวบ้านที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่กัมพูชายิงใส่ก็ไปพบลูกเหล็กบอลแบริ่งหรือว่าลูกเหล็กสะเก็ดระเบิดจำนวนมากค่ะผู้เชี่ยวชาญระบุบอกว่าลูกเหล็กเหล่านี้ถูกบรรจุไว้ในวัตถุระเบิดเพื่อเพิ่มอานุภาพในการสังหารบุคคลในวงกว้างก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงยิ่งกว่าสะเก็ดระเบิดที่เกิดจากการแตกตัวของโลหะทั่วไปซึ่งอันนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญเป็นการกระทำที่เข้าข่ายอาชญากรรมสงครามตามกฎหมายระหว่างประเทศโดยไทยก็จะรายงานผลตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้ประท้วงแล้วก็เรียกร้องด้านมนุษยธรรมในเวทีระหว่างประเทศต่อไปนะคะ คุณผู้ชมคะข้ามไปดูต่อกับประเด็นทางการเมืองนะคะที่ต้องจับตาวันนี้ก็คือจะมีความชัดเจนเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วค่ะซึ่งทางซีกของเพื่อไทยนะคะก็ได้ประกาศเสนอชื่อคุณชัยเกษมมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็บอกว่าจะยุบสภาทันทีส่วนทางฝั่งของพรรคประชาชนก็ยังยืนยันว่าจะเลือกคุณอนุทินเป็นนายกค่ะ หลังจากที่มีความชัดเจนว่าการทูลเกล้าขอยุบสภาถูกตีกลับทางพรรคเพื่อไทยก็ประกาศเดินหน้าส่งคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 พร้อมกับประกาศว่าถ้าเลือกคุณชัยเกษมจะยุบสภาทันทีหลังแถลงนโยบายต่อรัฐสภาคืนอำนาจให้ประชาชนโดยไม่ต้องรอถึง 4 เดือนซึ่งต่อมาคุณชัยเกษมก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่บ้านพักส่วนตัวพร้อมกับแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะยืนยันบอกว่าถ้าหากได้รับการลงคะแนนให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็จะยุบสภาทันทีเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน เช่นเดียวกับคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคค่ะก็ออกมายืนยันบอกว่านี่เป็นข้อเสนอสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยนักข่าวถามด้วยนะคะว่านี่เป็นการป้องกันไม่ให้คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกใช่หรือไม่คุณสรวงศ์บอกว่าอย่าไปคิดถึงขนาดนั้นเอาเป็นว่าแล้วแต่วิจารณญาณของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรละกันโดยพรรคเพื่อไทยยืนยันแค่ว่าจะเสนอคุณชัยเกษมแคนดิเดตของพรรคเป็นนายกคนที่ 32 เท่านั้น ทีนี้ในเมื่อเพื่อไทยมีข้อเสนอใหม่แบบนี้นะคะพรรคประชาชนก็มีความเห็นต่างจนต้องมีการประชุมสสกันอีกครั้งแต่ว่าสุดท้ายคุณเท้งณัฐพลเรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคก็ยังยืนยันว่าจะสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเนื่องจากว่าได้ทำข้อตกลงไปแล้วและการที่พรรคเพื่อไทยมาเสนอเอาตอนนี้ก็มองว่าไม่มีความจริงใจและเป็นการชิงความได้เปรียบทางการเมือง ขณะที่ตัวคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพอถูกถามเรื่องพรรคเพื่อไทยทิ้งไพ่ใบสุดท้ายคุณอนุทินบอกนะคะว่ายังมั่นใจว่าพรรคประชาชนจะไม่ฉีกข้อตกลงและภูมิใจไทยเองก็จะปฏิบัติตามข้อตกลงทุกอย่าง ส่วนสำหรับขั้นตอนของการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ที่จะมีขึ้นในวันนี้สสจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งต้องมีสสรับรองอย่างน้อย 50 คนจากนั้นประธานสภาจะเปิดลงมติเลือกนายกอย่างเปิดเผยโดยขานการออกเสียงเป็นรายบุคคลซึ่งผู้ได้รับเลือกจะต้องมีคะแนนเสียง 247 เสียงขึ้นไปก็คือเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสสปัจจุบัน 492 คนค่ะและเมื่อได้ผลการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วประธานสภาจะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้ทรงแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ต้องจับตากันในวันนี้ค่ะ ขณะเดียวกันอีกประเด็นที่ทั้งประเทศจับตาก็คือความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่เดินทางออกนอกประเทศนะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่มีคำสั่งห้ามค่ะแต่ก็ทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่าในวันที่ 9 กันยายนนี้ที่จะมีการพิพากษาคดีชั้น 14 คุณทักษิณจะมาหรือไม่ค่ะ เรื่องนี้ทางผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 2 ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเมื่อวานช่วงเวลาประมาณ 16:50 น.ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานดอนเมืองได้รับแจ้งจากบริษัท M7 ว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางออกนอกราชอาณาจักรด้วยเครื่องบินส่วนตัวไปยังสิงคโปร์ซึ่งก็มีการปรากฏชื่อคุณทักษิณชินวัตรเป็นผู้โดยสารในเที่ยวบิน T7 GTS ซึ่งเป็นเที่ยวบินส่วนตัวและพอไปตรวจสอบข้อมูลในระบบก็พบว่าไม่มีคำสั่งศาลที่ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรรวมถึงไม่มีหมายจับคดีอาญาที่ต้องการตัวนำไปดำเนินคดีแต่อย่างใดส่วนคำสั่งศาลที่เคยห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรในคดีที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องคดีร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือว่าแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรทางศาลอาญามีหนังสือแจ้งเพิกถอนคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเรียบร้อยไปแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็เลยอนุญาตให้เดินทางออกนอกราชอาณาจักรตามพรบคนเข้าเมืองได้โดยเครื่องบินได้ออกจากสนามบินดอนเมืองตอนเวลา 19:17 น.และท่านผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 ก็ยืนยันว่าไม่มีคนในครอบครัวร่วมเดินทางไปด้วยค่ะแต่ทีนี้ถ้าเอาตามข่าวคุณทักษิณแจ้งว่าจะเดินทางไปทำธุระและกลับในช่วงบ่ายของวันนี้ 5 กันยายนนะคะทีมข่าวก็เลยโทรไปสอบถามที่คุณวินยัตชาติมนตรีทนายความของคุณทักษิณแต่ว่าคุณวินยัตบอกว่าไม่ทราบเรื่องเพราะว่าไม่ได้คุยกันก่อนจะตัดบทว่าติดธุระแล้วก็วางสายไปค่ะ ส่วนแหล่งข่าวจากศาลยุติธรรมระบุว่าเมื่อศาลอาญามีคำพิพากษายกฟ้องคุณทักษิณคดี 112 แล้วไม่ได้สั่งขังไว้ระหว่างอุทธรณ์คดีคุณทักษิณก็จะพ้นข้อกำหนดของศาลที่ออกไว้ระหว่างพิจารณาก็เท่ากับว่าสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้นะคะ ส่วนคดีบังคับโทษชั้น 14 ของศาลฎีกาศาลฎีกาเพียงแต่นัดฟังคำสั่งในวันที่ 9 กันยายนไม่ได้มีการออกข้อกำหนดไว้แต่ถ้าหากคุณทักษิณไม่เดินทางมาศาลในวันนั้นจึงจะพิจารณาออกหมายจับดังนั้นก็เท่ากับว่าตอนนี้เป็นเพียงแค่หมายเรียกที่นัดมาให้ฟังคำสั่งยังไม่มีสภาพที่จะเป็นข้อกำหนดในการห้ามเดินทางออกนอกประเทศค่ะ ขณะที่ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 23:24 น.ที่ผ่านมา Flight Radar 24 โพสต์รายงานบนแพลตฟอร์ม X นะคะบอกว่าเครื่องบินรุ่น Bombardier Global 7500 ของคุณทักษิณเป็นเที่ยวบินที่ได้รับการติดตามมากที่สุดในวันนี้หลังจากเดินทางออกจากกรุงเทพจริงๆเดิมทีมีแผนปลายทางไปยังสิงคโปร์แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการบินอย่างกระทันหันมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียแทนโดยหลังจากเดินทางออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองตอนเวลา 19:17 น.ตามเวลาในไทยก็มุ่งหน้าท่าอากาศยานนานาชาติดูไบทันทีค่ะซึ่งตอนนี้เครื่องบินถึงดูไบแล้วนะคะใช้เวลาบินทั้งสิ้น 7 ชั่วโมง 23 นาที ส่วนทางคุณทักษิณเองล่าสุดเมื่อช่วงประมาณ 02:07 น.ที่ผ่านมาก็ได้มีการโพสต์ชี้แจงบน X ซึ่งก็น่าจะเป็นการโพสต์บนเครื่องก่อนลงดูไบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะคุณทักษิณโพสต์บอกว่าจริงๆวันนี้ผมตั้งใจเดินทางไปสิงคโปร์เพื่อไปตรวจสุขภาพกับหมอที่เคยดูแลระหว่างอยู่ต่างประเทศแต่ว่าตม.ที่ไทยทวงเวลาผมไว้เกือบ2 ชั่วโมงทั้งๆที่ผมได้ชนะคดีที่ถูกห้ามออกเดินทางไปต่างประเทศมาแล้วมีสิทธิ์เดินทางเช่นเดียวกับคนไทยทั่วไป และระหว่างเส้นทางการบินนักบินแจ้งว่าการที่โดนตม.ถ่วงเวลาไว้นานทำให้เครื่องจะไปลงสนามบินเซเลตาซึ่งใช้สำหรับเครื่องบิน private jet ลงที่สิงคโปร์ไม่ทันเพราะสนามบินเปิดให้บริการถึงแค่ 4 ทุ่มเท่านั้นเวลาสิงคโปร์เนี่ยเร็วกว่าไทย 1 ชั่วโมงค่ะแล้วเมื่อไม่สามารถไปลงที่สิงคโปร์ได้ผมจึงตัดสินใจให้นักบินเปลี่ยนแผนไปลงดูไบแทนเพราะว่าที่ดูไบผมมีหมอกระดูกและหมอปอดที่ใช้มานานประจำและยังมีโอกาสได้เยี่ยมเพื่อนที่ดูไบซึ่งไม่ได้เจอกันมา 2 ปีกว่าด้วยระหว่างรอขออนุญาตจากสนามบินดูไบนักบินก็เลยต้องบินวนรออยู่พักใหญ่จนกระทั่งได้รับอนุญาตจึงได้หันหัวบินต่อไปยังดูไบ และคุณทักษิณก็ยังทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าผมตั้งใจจะกลับไปไทยไม่เกินวันที่ 8 เพื่อเดินทางไปศาลด้วยตัวเองในวันที่ 9 กันยายนนี้ครับ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณทักษิณนะคะ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ไบมีโยเกิร์ตสมูทตี้ freeze dry ขอแนะนำเพี้ยนจูหวังขนาด 6 แคปซูล หาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป บุหรี่ไฟฟ้าทำลายปอดอักเสบเฉียบพลัน เลิกบุหรี่โทรฟรี 1600
สลับมาดูข่าวกีฬานะคะ ที่สุดแล้วทางทีมชาติไทยก็ได้เข้าป้องกันแชมป์ฟุตบอลคิงส์คัพหลังจากที่อัดฟิจิในรอบรองค่ะ ติดตามรายละเอียดในช่วงเปิดเกมเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับเราย้อนไปดูผลงานของทีมชาติไทยลงแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพนัดแรกกับฟิจิและก็ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ เริ่มที่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่มีช่องแล้วครับล็อกมาให้กับทางเอกนิดได้เลย แล้วเปิดมาที่จุดนัดพบ 1-0 โดยเป็นเดวิดเลยครับโอ้โห
ทีมชาติไทยอันดับ 102 ของโลกพบกับทีมชาติฟิจิอันดับ 150 ของโลก
เอาเราขึ้นนำ
11 นาทีครับต่อ
เกมผ่านไป 11 นาทีไทยได้ประตูขึ้นนำครับเอกนิษฐ์ปัญญา
เหลือๆครับไม่ล้ำหน้าเพราะว่าแผงเกมรับของฟิจิยัง
จ่ายบอลเข้ากลางให้กับเบนจามินเดวิสยิงให้ไทยนำ
อยู่ใน
บอมมาบรรจงมาหาปรเมศเอาลงพื้นแล้วตรงนี้ชาร์จได้ครับ 2-0
1-0 หลังจากนั้นก็เป็นเอกนิษฐ์ปัญญาครับที่เล่นโดดเด่นวางบอลให้กับปรเมศอาจวิไล ก่อนที่ปรเมศจะแตะบอลเข้ากลางให้ธีรศักดิ์เผยพิมายยิงลูกที่
ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ
ตั้งแต่บอลที่เอนิสช่างหนักไปแล้วนะครับ
2 ครึ่งหลังผ่านไปได้แค่ 2 นาทีครับ
ใช่ครับ
ทางช่างทองมาเลยปรเมศแหวกแล้ว
ปรเมศทำชิ่งกับเบนจามินเดวิส
ติดนิดเดียวได้อยู่ยังได้เอา
ก่อนที่ปรเมศจะวอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามทีมชาติไทยนำ 3-0 ช่วงเวลาที่เหลือไทยส่งตัวสำรองอย่างเจริญศักดิ์วงกร
เราแทงมาให้กับเดวิส มาที่ปรเมศ แล้วไปรับเอา 2-3-0 เลยครับโอ้โห
วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสุภโชคสารชาติ
ต่อจังหวะเดียวเลยนะครับเดวิสให้นี่ข้ามเกมรับของทาง
รวมถึงสุภชัยใจเด็ดลงมาเล่นในช่วงท้ายเกม ไม่มีประตูเพิ่มครับจบเกมทีมชาติไทยเอาชนะ
ฟิจิมาหมด
ชายวันนี้เนี่ยปรเมศให้
ฟิจิ 3-0 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคิงส์คัพไปพบกับทีมชาติอิรัก
มาถึงเดวิสให้อาครับดูว่า หลุดมาของปรเมศอาจวิไลโอ้โหเอียง
ที่เอาชนะฮ่องกงมาได้ 2-1 สำหรับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่
โอ้ได้หลุดเดียวๆแล้วนะครับ
51 ทีมชาติไทยจะแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
โอ้นะครับของฟิจิ ส่วนเจริญศักดิ์โอ้โห
เจอกับอิรักอันดับ 58 ของโลกที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีวันที่
ยังไม่ได้ครับ
7 กันยายนนี้ครับแข่งขันเวลา
โอ้
20 นาฬิกา ขณะที่ลีโอเนลเมสซี่สุดยอดนักเตะของโลกในวัย 38 ปีในช่วงปลายชีวิตค้าแข้งลงเล่นเกมทางการในบ้านเกิดอาร์เจนตินาเป็นเกมสุดท้ายครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่อาร์เจนตินาพบกับเวเนซุเอลาแข่งขันเช้าวันนี้ 6:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สำหรับเมสซี่กัปตันทีมชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ลงเล่นให้ทีมชาติในบ้านครั้งแรกเมื่อ 20 ปีก่อนและใกล้ถึงเวลาที่เขาจะอำลาทีมชาติอาร์เจนตินา คาดว่าฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายที่สหรัฐเม็กซิโกและแคนาดาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
Bueno, si es verdad que
น่าจะเป็นรายการ สุดท้ายของเมสซี่
es el último partido por eliminatorias, hay que disfrutarlo como siempre venimos diciendo.
ขณะที่เลโอเนลส กาโลนีกุนซือทีมชาติ อาร์เจนตินาบอกว่า หลังจากเมสซี่ลงเล่นเกมสุดท้ายให้ทีมชาติในบ้านอย่างเป็น ทางการ
Y yo soy el primero que lo voy a disfrutar
เขาอยากให้เมสซี่ลงเล่นในบ้านอีกสักนัดเป็นเกมอุ่นเครื่องก่อนที่ทีมฟ้าขาวจะไปป้องกันแชมป์โลกช่วงกลางปีหน้า
deporte.
ทิ้งท้ายที่นักกีฬายิงปืนรณยุทธ์ทีมชาติไทยเตรียมแข่งขันรายการสำคัญก่อนแข่งขันซีเกมส์ที่ไทยเป็นเจ้าภาพปลายปีนี้ โดยพลเอกเพิ่มศักดิ์พวงสาโรจน์นายกสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์แห่งประเทศไทยแถลงถึงการแข่งขันยิงปืนสั้นรณยุทธ์ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยระหว่างวันที่ 5-7 กันยายนนี้ ที่สนามกีฬายิงปืนรณยุทธ์ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี โดยมีนักกีฬาจาก 6 ประเทศเข้าร่วมประกอบด้วยจีน ลาว มาเก๊า อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และไทย นอกจากนี้ยังเปิดตัวนักกีฬาทีมชาติชุดแข่งขันยิงปืนสั้นรณยุทธ์ชิงแชมป์โลกที่จัดทุก 4 ปี ปีนี้แข่งขันระหว่างวันที่ 19-28 กันยายนที่ประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่เป็นชุดเดียวกับทีมชาติชุดซีเกมส์ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพ 9-20 ธันวาคม โดยทางสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์ตั้งเป้าซีเกมส์หวัง4เหรียญทองจากการชิงชัย 8 รายการครับ สำหรับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับจะแข่งขันนัดชิงอันดับ 3 และนัดชิงชนะเลิศในวันที่ 7 กันยายนนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามกันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ
งดเหล้าเข้าพรรษาเพื่ออนาคตครอบครัว เลิกเหล้าโทร 1413 มิกุดูโอลิเชียส mix 2อร่อยในขวดเดียว 0% fat ไม่เติมน้ำตาลทราย แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
มาช่วงนี้มีเรื่องสำคัญที่สสส.เขาย้ำมานะคะโดยทางสสส.ขอชวนคนไทยตั้งสติงดเหล้าช่วงเข้าพรรษาต่อเนื่องให้ครบ3เดือนเพื่อให้สมองได้ฟื้นฟูอย่างเต็มที่ติดตามกันจากรายงานเลยค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ส่งกำลังใจให้คนงดเหล้าตั้งสติและงดดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเข้าพรรษาต่อเนื่องให้ครบ 3 เดือนเพื่อลดการทำลายสมองทั้งระยะสั้นและระยะยาวโดยเฉพาะกลุ่มที่ดื่มหนักเป็นประจำและกลุ่มที่ดื่มเพื่อสังสรรค์และเข้าสังคมเพราะแอลกอฮอล์สามารถละลายน้ำได้ดีและดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วทำให้สมองถูกทำลายและเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหลังจากดื่ม ส่งผลต่อการรับรู้และสติทันทีเช่นคิดช้าตัดสินใจผิดพลาดอารมณ์แปรปรวนและอาจทำให้หมดสติและเสียชีวิตได้หากดื่มในปริมาณมากๆและการดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆเป็นประจำยังทำให้สมองรับเลือดได้น้อยลงขาดเลือดและถูกทำลายสมองหดเล็กลงเกิดปัญหาความจำและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์แต่การหยุดดื่มแอลกอฮอล์สามารถช่วยให้สมองฟื้นฟูได้ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์แรกที่หยุดดื่มการนอนหลับดีขึ้นการตอบสนองดีขึ้นความจำระยะสั้นรวมถึงสมาธิและการประมวลผลจะฟื้นฟู ซึ่งหากงดดื่มต่อเนื่องไปจนครบ 3 เดือนก็จะทำให้เซลล์สมองเริ่มฟื้นฟูความจำระยะยาวดีขึ้นขอชวนทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้คนที่ตั้งใจงดเหล้าช่วงเข้าพรรษาทำได้สำเร็จและตั้งใจหยุดดื่มไปเรื่อยๆหลังจากออกพรรษาจนสามารถเลิกได้ในที่สุดเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
มีข่าวอัปเดตมาจากฉะเชิงเทรานะคะ มีอุบัติเหตุที่รถโดยสารประจำทางชนท้ายกับรถพ่วง 18 ล้อทำให้มีผู้โดยสารกว่า 30 คนได้รับบาดเจ็บ และในจำนวนนี้ 8 คนสาหัสค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะบนถนนสาย 304 ฉะเชิงเทราเขาหินซ้อนในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราในที่เกิดเหตุก็พบรถโดยสารประจำทางสายอุบลราชธานีนครราชสีมาพัทยาอยู่ในสภาพที่ตกข้างทางด้านหน้ารถพังยับค่ะมีผู้โดยสารติดอยู่ในรถด้วยนะคะกู้ภัยต้องเร่งลำเลียงคนเจ็บออกจากตัวรถท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักซึ่งก็พบว่ามีถึง 8 คนที่อาการสาหัสต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพนมสารคามและโรงพยาบาลสนามชัยเขตค่ะนอกจากนี้ก็ยังพบรถพ่วง 18 ล้อที่มีร่องรอยถูกชนที่ด้านท้ายอยู่ในสภาพเกือบตกถนนคนขับไม่ได้หนีไปไหนนะคะรอเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุผู้โดยสารคนหนึ่งบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีปลายทางคือพัทยาชลบุรีแต่พอมาถึงที่เกิดเหตุมีฝนตกหนักแล้วจู่ๆได้ยินเสียงดังแรงมากแล้วรถก็เอียงตกลงไปข้างทางเลยตอนนั้นตัวเองตกใจมากมารู้อีกทีก็คือรถชนท้ายรถพ่วง 18 ล้อไปแล้วแต่ว่าเคราะห์ดีที่ตัวเองไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่านั่งอยู่ตรงช่วงกลางของรถ ส่วนสำหรับสาเหตุของอุบัติเหตุนะคะตำรวจสภ.พนมสารคามซึ่งมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะฝนตกถนนอาจจะลื่นทำให้คนขับรถโดยสารคุมรถไม่อยู่รถก็เลยเสียหลักไปชนท้ายรถบรรทุกพ่วงค่ะแต่เดี๋ยวยังไงต้องสอบปากคำคนขับอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ ปิดท้ายค่ะมาดูคลิปไวรัลในโลกโซเชียลบ้างนะคะคลิปนี้แคปชั่นสั้นๆเลยค่ะใครถีบกู คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยละกันนะคะนี่ ตกไปแล้วใครถีบน้องคุณผู้ชมดูทันไหมคะ แต่ดูอีกทีนะ ดูกี่ทีก็ไม่มีใครถีบอ่ะแต่ก็เอาเป็นว่าตกใจแตกตื่นกันทั้งคนทั้งหมาเนี่ยลุกกันหมดเลยอ่ะ เอาจริงๆหลายคนบอกน้องไม่ได้ตกใจจริงหรอกค่ะแต่ว่าน้องอาจจะเขินมากกว่าที่กลิ้งตกเตียงเองก็เลยทำเป็นตกใจกลบเกลื่อนความเขินไปอย่างนั้นแหละสรุปแล้วหล่นเองโวยวายเองเนาะ กล้องก็จับภาพได้ชัดละค่ะเห่าแก้เขินคุณผู้ชม เอาภาพนี้มาให้ดูปิดท้ายนะคะแล้วเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ